สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูมัทฉะบราวนี่หนึบครับเป็นบราวนี่แผ่นบางๆเนื้อนุ่มหนึบรสชาติหวานมันแล้วก็มีความหอมของชาเขียวด้วยนะครับสีสวยๆที่ได้ก็เป็นสีจากธรรมชาติของชาเขียวเลยนะครับแล้วก็เพิ่มความมันหอมอร่อยด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์เข้าไปอีกนะครับทำให้เมนูนี้เคี้ยวเพลินแล้วก็อร่อยจนวางไม่ลงเลยครับเราทำครั้งหนึ่งเราก็สามารถเก็บใส่ขวดโหลใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้หลายวันเลยนะครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นไวท์ช็อกโกแลตคอมพาวด์220 กรัมเนยสดชนิดจืด 60 กรัมไข่ไก่เบอร์ 2 2 ฟองน้ำตาลทราย 100 กรัมแป้งสาลีอเนกประสงค์ 60 กรัมเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบบดหยาบๆอันนี้เพื่อนๆใส่ได้ตามความชอบเลยนะครับต่อไปผงชาเขียวมัทฉะ10 กรัมแล้วก็เกลือครึ่งช้อนชาครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำไวท์ช็อกโกแลตคอมพาวด์ใส่ลงในอ่างผสมตามด้วยผงชาเขียวมัทฉะแล้วก็เนยสดชนิดจืดนะครับจากนั้นเราจะนำไปตุ๋นโดยการนำหม้อใบหนึ่งมาตั้งน้ำให้เดือดนะครับเสร็จแล้วเราก็นำหม้อช็อกโกแลตเนี่ยไปวางไว้ด้านบนนะครับแล้วก็คนไปเรื่อยๆจนช็อกโกแลตเนี่ยละลายเข้ากันครับเสร็จแล้วเราก็พักทิ้งไว้ก่อนนะครับขั้นตอนต่อไปเรานำไข่ไก่2ฟองใส่ลงในอ่างผสมจากนั้นเราก็ตีไข่ให้แตกครับ เราตีไปเรื่อยๆจนไข่ขึ้นฟูเลยนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำน้ำตาลทรายใส่ลงไปครับแล้วก็ตีไปเรื่อยๆจนน้ำตาลทรายละลายแล้วก็ขึ้นฟูเป็นสีเหลืองนวลเลยครับ พอเราตีจนไข่กับน้ำตาลทรายขึ้นฟูเป็นสีเหลืองนวลแบบนี้แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปเราก็นำช็อกโกแลตชาเขียวที่เราตุ๋นเมื่อสักครู่นี้มาใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็คนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันครับ คนไปเรื่อยๆจนเข้าเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็นำแป้งสาลีอเนกประสงค์แล้วก็เกลือนำมาร่อนใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้ตะกร้อคนส่วนผสมให้เข้ากันครับ คนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนไม่มีเม็ดแป้งเลยนะครับ พอส่วนผสมเข้ากันดีแล้วเราก็จะได้แป้งบราวนี่ข้นหนืดแล้วก็เนื้อเนียนๆแบบนี้เลยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำไปเทใส่ถาดได้เลยครับวันนี้ daddy ใช้ถาดขนาด 10x14 นิ้วนะครับตัวถาดเราก็จะรองด้วยกระดาษไขให้เรียบร้อยเลยนะครับเวลาเราอบเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้นำบราวนี่ออกจากถาดได้ง่ายๆครับ พอเราเทแป้งบราวนี่ใส่ในถาดแล้วเราก็เกลี่ยแป้งบราวนี่เนี่ยให้เรียบเสมอกันครับ daddy จะเกลี่ยให้แป้งเนี่ยมีความหนาประมาณครึ่งเซนครับ นี่นะครับเกลี่ยเข้าตามขอบตามมุมให้เรียบร้อยแล้วก็ปาดหน้าให้เรียบครับ พอเราเกลี่ยแป้งเรียบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะตกแต่งหน้าด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์อบครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นอัลมอนด์สไลด์หรือว่าจะเป็นถั่วก็ได้แล้วแต่ความชอบเลยนะครับ เราก็โรยไปให้ทั่วหน้าบราวนี่เลยนะครับ พอโรยเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เตรียมเข้าเตาอบได้เลยครับ daddy จะอบที่อุณหภูมิ 160 องศา เปิดไฟบนล่างไม่ต้องเปิดพัดลม ใช้เวลาอบประมาณ 15 นาทีครับ ก่อนที่เราจะอบขนมเราก็วอร์มเตาไว้ก่อนอย่างน้อยประมาณ 10 นาทีนะครับ พอวอร์มเตาครบ 10 นาทีเราก็นำขนมเข้าไปอบได้เลยครับ วันนี้ daddy จะอบถาดตรงกลางนะครับ จะได้โดนไฟบนกับไฟล่างเท่าๆกันครับ พอเราอบครบประมาณ 15 นาที brownies ของเราก็สุกเรียบร้อยครับ เราก็นำมาวางพักให้อุ่นๆสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ จากนั้นเราก็นำมาตัดให้เป็นชิ้นครับ daddy ก็จะตัดให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตัวตรงขอบเนี่ยถ้ามันมีรอยไหม้เราก็ตัดออกได้เลยนะครับ ตรงขอบที่เราตัดออกเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งนะครับ สีอาจจะไม่สวยแต่กรอบหอมอร่อยมากๆเลยครับ พอเราตัดตามยาวแล้วเราก็ตัดตามขวางต่อครับ ตัดให้มันไม่ต้องยาวมากนะครับ เราจะได้เก็บใส่กล่องได้ง่ายๆครับ พอเราตัดเป็นชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วขั้นตอนต่อไป daddy ก็จะตักไปวางผึ่งไว้บนตะแกรงนะครับ ตัวบราวนี่ของเราจะได้เย็นเร็วขึ้นครับ พอบราวนี่ของเราเย็นสนิทแล้วเราก็สามารถเก็บใส่กล่องใส่ขวดโหล เอาใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้นานๆเลยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูมัทฉะบราวนี่หนึบครับ เป็นเมนูขนมทานเล่นที่ทานเพลินมากๆเลยนะครับ ตัวบราวนี่เนี่ยจะเป็นแผ่นบางๆนะครับ แล้วก็มีความหนึบนุ่มหอมอร่อย รสชาติหวานมัน แล้วก็มีความหอมของชาเขียวแล้วก็ช็อกโกแลตด้วยนะครับ แถมมีความกรอบๆมันๆจากเม็ดมะม่วงหิมพานต์ที่เราโรยเข้าไปนะครับ อร่อยลงตัวแล้วก็ทานเพลินมากๆเลยครับ ทำครั้งหนึ่งก็สามารถเก็บใส่กล่องใส่ขวดโหลใส่ตู้เย็นเอาไว้ทานได้นานๆเลยนะครับ สามารถทำเป็นของขวัญของฝากให้กับเพื่อนๆหรือญาติผู้ใหญ่ได้เลยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานกันดูนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับ เพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ